พูดทั้ง กำลังคนกำลังสิไล่เมื่อ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ
อย่าออกไปอย่าออกไป
คำแรงนี้ก็เป็นคำแรง
ผมยามมันน้ำมั่วเพิ่นนี่นะ
วันเสาร์ที่สาม สิงหาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่ง อันเบิ่งฝนก่อนเด้อว่าฝนสิเศร้าบ่ ค่อยไปเอาดอก
<laughs> ครับ มาแวะ เล่นน้ำพีน้ำนองทางกองขันโพสีเฮา บ้านโพสี
อันนี้เจ้าอย่าให้มันเหยียบ
หมู่สิบสองตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้องเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นนอนอยู่ไฮ่อยู่นาคือกันกับลุงอ้วนนี่แหละมาแวะ เล่นน้ำเล่า แม่ยายทั้งโพสีเล่าเป็นแม่ค้า ซื้อขายไก่ ไปส่งตลาด ลุงอ้วนก็เลยว่าแวะ ว่าสิมาเอาเบอร์โทรน้ำเล่า ให้เราไปเอาไก่ให้ว่าสนอกลุงอ้วนเลี้ยงหดไก่หดงัวผู้เด้พี่น้องเอ้ย บ่หลายหรอกว่าว่ามันไก่ตีดอกไก่ต้ม <laughs> เรากำลังเลี้ยงงัวอยู่นี่ ก็เลยแหละเล่นเราเบิ่ง งัวน้ำเราก่อนงัวเรามีโตงามแล้วบืดบังเลี้ยง อาหารทีหน้าเรากวางขวางพุ่นน่ะ โอ้มากวางขวางแท้บืดบ่อยากแต่หญ้าแม่ ไปเกี่ยวหญ้าเทียวบ่ครับนี่
เกี่ยวครับเกี่ยว
เออหญ้าบืดไปได้กันยังไงเกี่ยวอยู่เนาะ
เกี่ยวเขาแล้วเกี่ยว นั่นนั่น
โอ้เอาเลี้ยงงัวแล้ว ว่าจะใส่ลวดดิพี่น้องเพิ่นบ่ได้ใส่หมอแบดยากดิเพิ่น เอาถุงยางห้อยใส่เสียกสิมันก็ย่านเนาะ โอ้ป้าถั่วดินตัวนี่ ปลูกหลายตัวถั่วดินนี่ไหม ขายโลละบาทย้ายถั่วดินเนี่ย
ก็ดินวะ
ครับ
โลละสี่สิบจ้ะ
โอ้ เพิ่นขายโลละสี่สิบขายส่งใส่เนาะนี่เนาะเพิ่งปลูกถั่วดินขายพร้อม
ไปไปส่งเงินเอง
โอ้เราเป็นแม่ค้าเนาะบัดนี้ เราไปหาลงตลาด หาขายเอง ง่วงยังจักตัวแล้วครับนี่
เจ็ด
พวกเดียวเลี้ยงซ้ำนี่เนาะ
งานพันสิบขึ้นแล้วมันรู้ลำบาก้
โอ ว่าอยากซื้อเขามาไม่ได้ที่ขายก็บ่ขายพันได้ขายออก ขายตัวหนึ่งแล้วเต้
ขายสอง
โอ้ขายสองแล้ว
ง
อืม โอ้หญ้ากินหญ้าดีเว้ย
มันกินออกดีแปลนได้ปลูกผักหรือเปล่า
อืมคือปลูกโน่นนี่ติพัก
ครับมีแล้วโน่นนี่แล้ว
โอ้เอาน้ำใส่หดครับย่ามแรงนี่
เด้น้ำใดคุณเด้
โอ้มีไดอยู่มีบาดาลอยู่
ครับนี่จอนี่รถไถปั้นรถ
โอ้รถไถ
รถไถโซลาร์เซลล์คือกัน
ดึงขึ้นเลย โอ้ เพิ่น ย่ามนี่ก็เลี้ยงงัวใส่ ปลูกผักย่ามแรง เพิ่นมีน้ำบาดาล
บอกคงตามมีบออยู่หน้าน่ะ
ฮะ
แซ่บแซ่บดีเรียววัน
บ่
เจ้าต้อยให้
โอ้ครับครับมึงด
วูน
พี่น้องไงมาเยี่ยมมายามแล้วว่ามีบักฮุงตำบ่ว่าซั่น <laughs>
เอาหุ้งให้เราเลยวน ตามแซ่บเลย
แล้วว่าบักฮุงแซ่บว่าซั่นว่าว้ายสิได้ขอซื้อพี่น้องน้ำตัวนี้แล้วว่าบักฮุงแซ่บว่าซั่น
เอาไปกินซอยกันมันเป็นนั่นพ่วงมันจะน้อยลงน้อยลงมันแหละแกน
ว่า โอ้
เอาถุงมาใส่บอกถุงไหนแล้วเนี่ย
นี่ล่ะมีมาเยี่ยมมายามเพิ่นว่าเสียบักฮุงฝากว่าซั่นพี่น้อง ว่าเสียบักฮุงฝากลุงอ้วนไปตำมันเพิ่นว่าบักฮุงแซ่บแซ่บว่าซั่น
พักกับมันนะ มันไว้ทำนี่แล้วนี่ไหม
เอ๊ะ
มันใหญ่ไปหนามาหลังมันว่าต่ำเมื่อกับไข่อยู่
ว่า อ๋อ
เป็นที่น้ำเขียวเขียวพอดี
โอ้
ยินบ่ล่ะ เอาหงแล้วเอาแล้วนะ
โอ้งัวเรา พอดีเลี้ยง พอดีเลี้ยงงัว งัวหลายบ่หน่อย หญ้าก็บ่อึดโอ้เลี้ยงรถพี่น้องเอ้ย
ครับ พ่อพ่อคนมาวานอนหน้าซื่อ
เออเราก็นอนอยู่ไฮ่อยู่นาเกือนกับลุงอ้วนนี่แหละ
แล้วยังเอาพักกับมีหมักพริกกระต่าย
เราเฮ็ด พืชผักสวนครัว
ๆว่าให้
บ่ขึ้นบ้านจักเที่ยแล้วว่า
ให้งัวตามหญ้าให้อยู่
หม้องนี้เป็นสวน หม้องหม้องนี้เป็นสวนถั่วดินแล้ว ถั่วดิน หรือถั่วลิสงนั่นแหละ เราขายโลละสี่สิบบาท
หน้าสาวนะ
ก็สิเดี๋ยวมาแวะแล้วเดี๋ยวว่าสิมาแวะเอาเบอร์โทรให้ลงไปเอาไก่ให้ซื้อได้พี่น้องนี่ ลุงอ้วนเคยมาเปิดราคาง่วยเราเยอะแล้วขายตัวหนึ่งแล้วเอาสองตัวแล้วท่านแล้วว่า <laughs> เหลือเท่านี้เอาไว้สักก้อนว่าท่าน วันขายดอก
ว่าก็จะเกิดก็
เอองวดถีกอยู่บ้านขายว่าท่านแล้วว่า
งั้น อยากเกิดอยู่ว่ามันขึ้นจังหน่อย
ก็บ่ไปไว้แต่ไปขายแล้วย่าแม่เอ้ยบักคุ้งก็ได้
บ่บ่เอาเมื่อกินนั่นไง
โอ
มัน้นั่น
คงมีหลายต้นอยู่พุ่นต้น
ว่า โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อย่าแม่เอ้ย
เอาไปแล้ว
เออ
ฮะ
เราเป็นแม่ค้าพร้อม
เอาละ ข้าม
จะน้อยแล้วก็ปลูกผักโน่นนี่ท่านมองเลี้ยงงัวอยู่นี่ พี่น้องทางโพสี
คอยบอกพ่อคอยก็ไปซื้อเพิ่นไปเพิ่มไม่ได้พักก็ดิ
เออ มันอยู่ไห่อยู่หน้าพี่หมองอยู่หมองเศร้าเรา
ผมมันถูกไปแล้วน้อยๆก็ได้ เห็นไหมแล้วก็แห่อยู่เห็นไหม
โอ้
มันเหลืองบ่คือน้ำท่วมบ่มันคือเหลือง
แต่ว่าผมมันถูกว่าจะว่าเด้น้อยๆนึง
เออนะมันถูก
อ๋อมันสุกตัวหน่วยสุก
ครับ
แต่เก่าก็มีแล้วถ้าหมักพริกมันก็ตายหมดหมักพริกคนมันมันหึม
กินให้เราแล้วไง ไข่เนี่ยตัวเองไข่เนาะ
เออ ตะไคร้ก็ได้ขายเด้ซุมื้อนี่
ครับ
ขาย
ไข่ไข่เนี่ยเป็นผู้งาม
โลละแปดบาท
โอ้ ปลูกไว้หลายเขาเจ้ามารับซื้อบ่ครับ
บ่เอาไปส่งเอง
อืม
เอาของคุณขอตกลงอยู่ที่ไหน
ปุ่นงัวเพิ่นกำลัง โอ้เพิ่นจะเอาเมื่อตัวลงคอกไปส่วน
พ่อเขาเจ้าอยู่บ้านบ่
อืม พ่อกันมองหน้าไอ้เน่านี่ไหม
ที่ไหนพักในกระปลูกนี่บ่ได้พ่อกันได้
โอ้
เจ้าหูจักหน้าไอ้เน่าบ่
นี่
ครับผมขอบคุณครับโอ้ยบางดูพี่น้องคนแล้วบักฮุงมาฝาก
เอาจ้ะ อัน
ลุงอ้วน เลี่ยมตะซื้อแหละแม่ยายก็คือขอโทษครับ
มันมี ยายมุนจ้ะ
โอ้แม่ยายมูนยายมูน
อันบอกคนแน่ยาหามันมีอยู่ยาเป็นเป็นสมุนไพรบ่บ่ มันบ่แพ้คนใด
ครับ
มาสีดอันยามาสีดยาอย่างตาย อาทิตย์หนึ่งเห็นผลหมด
อืม ไม่มาฉีดยาเนี่ย
อืม
เอา
แต่ว่างัวมันยังเฮากินได้หมด
ว่างัวเขาว่าเป็นอันตรายตัว
บ่บ่บ่อันตราย
เอายาสมุนไพรขายยา
ค่ะ
ครับ ยายเอามาขายบอกหรือยังไง
อันเอาแล้วเอามาข่อยบ่ได้เอามาปีนี้ค่ะปีกายข่อยเอามาอยู่
โอ้ครับครับครับ โอ้หน้าเนี่ยมันเขาว่านนี่เขาดำครับนี่
ดำแน่วานแน่
ทั้งดำทั้งวัน
ทั้งดำทั้งวานโอ้
ไปลูกไป
ทั้งเลี้ยงงัวบานพี่น้องเอ้ยคนขยันแม่ยมูนทั้งโพสีกองขัน กองขันโพสี เอาเอาเอา
โน่นไม่ไถไหม
เออบางนี้ก็ที่ไทยปลูก ผักเตี้ยโอ้ฝุ่นก็มีปุ๋ยก็มีในตัวเลย
พักกาด
เขาท่าเขาท่า
นั่นก็พอได้ขายอยู่
อืม
โน่นกูมูนะหมูนี้นะ
ครับครับ ค่าที่ครับมีอยู่ แต่ว่ามันบ่เป็นค่าใหญ่ค่าน้อย
พูดงัวเพิ่น
อืม
บอกไง
เพิ่นจะไล่ไปใส่แล้วนะ
พูดละคุณโคกคุณหน้า หัวหน้าห้องแขก
โอ้ หุ่นพี่น้องงัวอีกหมู่หนึ่งเพิ่นกำลังสิไล่ไป ไปเขาคอกแล้วคำแล้ว
เราเราอะไรมา
อืม เดี๋ยวลุงอ้วนสิได้ นำไปไทยเราเทแล้วเปิดราคาขาย
เออ
<laughs> เพราะไอ้พี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นมีทุนมีฮ้อนเพิ่นอยากเลี้ยง หรือพ่อค้าอยากซื้อไปเขาคอกเขาฟาร์มเขาขุนไว้ถ้าขายกัน ให้ใครเอาไปเบิ่ง คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อคลิปของไทยคลิปของเมมูน ทางผู้สีกองขันเฮา เราแบะเราเราก็ เอาบักฮุงฝากบักฮุงให้ไปตำมาให้แล้วว่า งัวเราก็พอดีเลี้ยงบ่หน่อยบ่หลาย
กองแล้วเราก็ได้ เนาะ ยังน้ำมั่วอะไรกันเป็นหลังกองแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนก็ได้
เจ็บบาดนี้โอ้โหเพิ่น
สุขสวัสดิ์โชคดีเบิดทุกคนครับผมสวัสดีครับ